สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะเนาะ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง นะ อ่ะ หลังจากที่พวกเราเนาะไปหยอดกรดนะครับ อ่ะ กลับมา ก็วันนี้นะครับ โอ้ ท้องร้องนะฮะ สงสัยหิวข้าวนะครับพี่น้อง โอ้ วันนี้ก็เตรียมตัวนะครับ ไปทำงานเนาะ นะ ทำงานที่พวกเราทำค้างคาไว้เนาะ เมื่อวานเนาะ ซึ่งเมื่อวานนี้พวกเราเนาะ ขึ้นไปนะครับ ไถไร่ให้บ่าวปุ้ยนะ ถูหญ้านะฮะ <laughs> ไร่มันสำปะหลังเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้าน เพราะว่าตรงนั้นนะมันอับสัญญาณนะครับ พี่น้อง FC ก็เลยอ่ะ ไม่ได้ทำคลิปนะครับ นะ ไถถูหญ้าไถไร่เนาะ เพื่อที่จะทำการปลูกยางพาราเนาะ ซึ่งเมื่อวานทางบ่าวปุ้ยนะกับแม่มาต่อยนะครับ ไปซื้อต้นยางพารามา 300 ต้นนะครับ โอ้ อย่างสวยเลยนะครับ พี่น้องเนาะ นะ โอ้ หญ้านะครับ อ่ะ ก็เมื่อวานนะครับ ทุกท่านเนาะ พวกเราเนาะ ช่วงเช้าๆ นะครับ ก็ลงมาใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ โอ้ น้ำก็แห้งนะครับ พี่น้องเอ๋ย ฝนนี่ ไม่ตก ไม่ ผมว่ามันจะหมดฝนเนาะ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะฮะ FC ดูแล้วนะครับ แต่เมื่อวานนะครับ พี่น้องเนาะ ฝนอยู่ที่ภูหลวงนี่ โอ้ย ตกแรงมากเลยนะครับ ผมคิดว่าอยู่ที่นานี่นะครับ มันต้องมีน้ำนะครับ พี่น้อง พวกเราไถไม่ได้ ถูหญ้าไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> ก็เลยกลับลงมานะครับ พี่น้อง มาถึงบ้าน อ้าว นะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ตกอยู่เนาะ แต่มันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง ถ้าตกเท่าภูหลวงเนี่ย โอ้โห ผมว่า <laughs> น้ำเต็มแน่นอนนะครับ อ่ะ โอ้ ท้องร้อง สงสัยหิวข้าวนะครับ ข้าวปีนี้นะครับ ทุกท่านเนาะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนปีที่ผ่านมาเนาะ นะครับ ก็ อ่ะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ พี่น้องนะ ปีหน้าฟ้าใหม่ แก้ตัวใหม่นะครับ อ๋อ มันทำนานี่ มันอยู่กับฟ้ากับฝนด้วยนะครับ พี่น้องเอ๋ย นะ เดี๋ยวเสร็จงานไร่เนาะ ก็จะลงมาเนาะ ทำการสูบน้ำนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าข้าวนี่กำลังจะออกรวงนะครับ ข้าวกำลังจะออกรวงเนาะ มันก็เริ่มทยอยออกได้แหละนะครับ สำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับ ในห้วงเวลานี้นะครับ พี่น้องเอ๋ย หญ้าคะนาก็รกนะครับ สูบน้ำนะ ตัดหญ้านะครับ สูบน้ำตัดหญ้า ให้มันสวยงามเนาะ ทุกท่านเนาะ ปีนี้เนาะ ก็จะใช้รถเกี่ยวนะครับ ไม่ใช้คนเกี่ยวนะครับ เนื่องจากงานเราเยอะนะครับเนาะ <laughs> ทางจะมา สมมุติถ้าเราใช้เกี่ยวเองนี่นะครับ ทั้งจะลงเกี่ยวข้าว ทั้งจะบ่ายมาเนาะ ก็ไปกรีดยางอีก โอ้โห ไม่ไหวครับพี่น้องเนาะ ใช้รถเกี่ยวนะฮะ FC วันเดียวนะครับ ไม่ถึงวันนะฮะ FC เนาะ 3-4 ชั่วโมง ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ก็เสร็จนะครับพี่น้องเอ๋ย นี่ โอ้ หมอกลงอย่างหนาเลยนะครับ ไม่เห็นภูเขาเนาะ ทุกท่าน ไม่เห็นภูเขาเลยนะฮะ นี่ อากาศสดชื่นนะครับ ทุกท่านเนาะ สบายนะครับ ผมว่ามันจะเข้าสู่ฤดูหนาวยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ <laughs> อาบน้ำเสร็จนะฮะ ทุกท่านรู้สึกว่า เอ้ย หนาวๆ นะครับ รู้สึกว่าหนาวๆ อ่ะ ส่วนช่อง YouTube นะครับ ทุกท่านเนาะ รู้สึกว่านะครับ 2 วันนี้เนาะ ไปเห็นกราฟนะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ มันเริ่มดีขึ้นนะ FC เนาะ มันเริ่มดีขึ้นนะครับ สงสัยมันมีโฆษณาแล้วนะครับ ก็เห็นพี่น้องทางบ้านแจ้งมาหลายท่านหลายคนเลยนะครับ ว่า อ้าว เริ่มกลับมามีโฆษณาแล้วนะครับ นะ ก็ดีใจ ดีใจนะฮะ FC เนาะ นี่ ดีกว่าเดือนก่อนๆ เลยนะฮะ FC นะ แต่ก็ยังไม่ได้นะฮะทุกท่านเนาะ <laughs> ยังไม่ถึงเกณฑ์นะที่ YouTube เขากำหนดไว้นะครับ ก็เลยไม่ได้นะ 5 เดือนแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เก็บไว้สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ ทีละ 100 200 ก็ว่ากันไปนะครับ ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ชมคลิปให้กับพวกเราเนาะ ดูที่สำคัญนะครับ FC เนาะ ดูโฆษณาให้นะครับ นี่ข้าว โอ้ย แปลงนี้น้ำไม่แห้งนะฮะทุกท่านเนาะ แต่หญ้ารก แต่นารกนะ นี่แหละเขาว่านารกเนาะ โอ้ย นรกมีจริงนะครับทุกท่านเนาะ อ้าว จริงนะครับทุกท่าน นี่นรกครับ โอ้โห โอ้ย นา นะ นี่ โอ้ ท้องร้อง นี่ข้าวเริ่มออกรวงนะฮะ FC นะ มันเป็นยังไงไม่รู้เนาะ ข้าวปีนี้นะครับ ข้าวใช้รถเกี่ยวเนาะ นะ มันก็ผสมผสานมานะครับ ข้าวนานั้นผสมข้าวนานี้นะครับ เราเลือกพันธุ์ไม่ได้เนาะ โอ้ย นารกจริงๆ นี่สวนน้ำที่นา สระน้ำที่สระเนาะ ก็เต็มนะครับ อุ้ย ลูกปลา ลูกปลาตะเพียนหรือเปล่า หรือว่าลูกปลานิลนะ โอ้ย ต้องมาตัดหญ้าแล้วนี่ รกจริงๆ โอ้ย สวยมากเลยเนาะ มีแปลงนี้นะครับพี่น้องที่สวย <laughs> สวยจริงๆ นะครับ แปลงนี้ ดูครับพี่น้อง ข้าวมันปนมาเนาะ มันปนมาสั้นนะ FC นู่น เหมือนเป็นข้าวก่ำเลยนู่น โอ้ย อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเป่ากองรถไถนะ เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ก่อนที่จะออกไปทำงาน นี่ครับ ข้าวปน โอ้ นะ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ นะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ